มาครับทุกคน วันนี้เราพบกับเฮียหมูเช่นเคยครับทุกคนนะ วันนี้เรามาทุน 10,000 บาทนะทุกคนนะ วันนี้เราจะมาลองแทงอีหมวยไม้หนึ่งเนี่ยไม้หนึ่งจะเฟี้ยวหรือเปล่าวันนี้เรามาลองดูกันนะทุกคนนะ มาเว้ยไพ่หน้าไพ่ก็ดูดีนะครับไม้เนี่ย น่าจะเป็นแบบ ปิงปองนะเป็นปิงปองแน่นอนเลยเนี่ยไม้เนี้ยเนี่ยมาเดมาเดมาเดนะรออีหมวยก่อนนะทุกคนนะรออีหมวยก่อนนะทุกคนนะโอ้โหอีหมวยยังลีลาเลยวันนี้ขอไม้เดียวก็พอนะขอไม้เดียวพอไม้นี้ขอ เน้นๆนะเพราะหลายวันที่ผ่านมาแม่งแทงอีหมวยไม่ถูกเลยโอ้โหหมดไปหลายบาทมากเลยทุกคนนะจริงๆแหละมาเนี่ยวันนี้นะเฮียขอคืนหน่อยละกันทุน 10,000 บาทขอไม้เดียวอีหมวยเน้นๆนะวันนี้เนี่ยขออีหมวยเน้นๆแล้วละกันนะมาดิ มาขอกันหน่อยละกันนะขอหน่อยละกันมา อีหมวยชักช้าลีลาอยู่นั่นแหละโอ้โหเอ้ย ไม่ทันใจเฮียจริงๆเลยแต่ไม่เป็นไรครับให้อภัยหมวยหน้าสวยเหมือนเดิมมาไม้นี้ขอลงแดงไปหน่อยละกัน 10,000 บาทมาดิเฮ้ยขอหน่อยละกัน <laughs> มาขอหน่อยละกันอีหมวยมาโอ้โหใจเสียวๆใจแว่วๆเลยวะ โอ้ยขอกำลังใจนะครับขอกำลังใจทุกคนหน่อยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮียด้วยนะครับไม้นี้นะโอ้โห ใจแป้วเลยกูมาดิมาดิโอ้โหเปิด8มาคู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป๊อก8มาแล้วครับโอ้โห ไอ้เหี้ยโอ้โหดอกเดียวก็เสียวใจโอ้โหขอบใจเธอมากนะหมวยวันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับทุกคนสวัสดีครับ